สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นละอองฝอย ULV AIROFOG U สองหกศูนย์ กันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวนี้เลยนะครับ ว่าคุณสมบัติของตัวนี้นะครับ ดียังไงนะครับ ก็ตัวนี้ครับเป็นตัว เครื่องพ่นละอองฝอยที่ใช้เทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันนะครับ ในการกำจัดยุงและแมลง รวมถึงสามารถพ่นฆ่าเชื้อโรคชนิดต่างๆ ได้นะครับ เช่นโรคเมอร์โรคไข้หวัดนกอะไรนี้นะครับ ก็อยู่ที่น้ำยาที่ใช้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ทางบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดเป็นผู้นำเข้ามานะครับ ทางเราก็ขายให้กับทางลูกค้าที่เป็นสาธารณสุข รวมถึงฟาร์มแล้วก็ โรงพยาบาลต่างๆนะครับ ก็ตัวนี้ครับเป็นเครื่องที่สามารถพ่นละอองได้ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องพ่นละอองฝอยที่ดีตัวหนึ่งนะครับในวงการนะครับ ก็ละอองของตัวนี้ครับจะไม่ ใหญ่เกินไปแล้วก็จะไม่เล็กเกินไปนะครับ เวลาพ่นเนี่ยจะทำให้ละอองเนี่ยลอยอยู่ที่ สภาวะที่ดีที่สุด ก็คือจะลอยอยู่ แล้วก็จะไม่ตกหรือว่าจะไม่ลอยขึ้นมากเกินไปครับผม เรามาดูวิธีการทำงานของเครื่องพ่นละอองฝอย AIROFOG U สองหกศูนย์ กันนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็ทำการเสียบปลั๊กครับ ตัวนี้วิธีการใช้งานง่ายมากเลยครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กผสมน้ำเปล่า กับยากำจัดแมลงหรือว่าเคมีชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการพ่นเลยครับ ตัวหัวพ่นสามารถพ่นได้สี่ระดับด้วยกันครับ มาดูกันเลยนะครับ กดสตาร์ทครับ ตรงนี้เราสามารถแยกออกมาได้นะครับ เพื่อทำการพ่นไปในตามจุดที่ เข้าถึงยาก ครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ